จะตันทางเตี๋ย
นี่เอาลูกไผ่กับหลานไผ่นั่งนี่เลย หันไปทางไหนหันหน้า เอาหันไปทางไหนเอา หันไปทางไหน เอาหมอน หมอนนี่เอามาไม่ได้ให้ อันนี้สินสอด ทองเป็นเหรียญหนึ่ง อ๋อบาทหนึ่งทองบาทหนึ่งครับแหวน ไปทั้งคนถือของเขาไปติดท่าน นับไปหัน ยินนับไปอีก มันนี่เรียกอะไรก่อน ขอแล้วนี่ตกลงกันแล้วขอแล้ว